ถ้าใครดูแล้วไม่เชื่ออยากดูกระดงมาได้เลยนะหาให้มาเลยถ้าไม่ดกให้จัดการได้ทุกอย่าง <laughs> ก็มี บางทีปักคูมาแล้วยังมีดอกจิ้มมาอีกเลยนี่
เออเห็นไหม
ดกงดนี้ดกแน่
เห็นแล้วนะปลื้มปลื้มเลยค่ะ
เห็นแล้วปื้ม วันวันหนึ่งไม่ไปไหนหรอกอยู่ในดงทั่วนี่แหละ
เอ๊ะ นะไอ้นี่ไม่ทราบนะนี่จะเป็นซี่เลยนะเนี่ยแน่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 ให้ดูนี่
นี่ นี่จะเป็นซี่แล้วเนี่ย
เออเนี่ยซี่เลย
มันไม่ซ้ำแล้วนะมันจะเป็นซี่ใช่ไหมน่ะ
เนี่ย เห็นไหม
กำลังเริ่ม
ห้าว่าคุยแน่
แล้วดกมันไม่เคยเจออย่างนี้นะผมงวดที่แล้วนะ
เห็นไหม
ลองงวดที่แล้วนะ
นี่ก็เหมือนกันนี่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 เตรียมแล้วเนี่ย
แล้วก็ดูเฮ้อะไม่ได้ให้เก็บเฮ้อะ
บนดูอะไรข้างบนนี่เฮ้ย ดูดิดูดิเอ๊ะ
เล็บ เล็บเล็บง่ะไอเล็บหัก
เล็บรุดเล็บรุดอยากจะแบบประเภทเก็บมือพองนะ
เล็บโลด เนี่ยก็ลองดูทีนี้นะคูทางหน้าเนี่ย
อยากจะบอกเก็บมือพอง
เห็นปะ เนี่ย พองเลยว่าพองแตกเลยเลยงวดเนี้ย พองหนึ่งเนี่ยปักสวยถ้าไถถ้าฉีดฟิกนะผิวจะสวยด้วยเดี๋ยวมันจะยืด นี่ป่ะนี่ยังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะแค่อีสามตัวนะแค่นั้นนะ ยังไม่ได้ฉีดยาอื่นปนเลย
เห็นไหม
ช่วยมากมาย
ช่วยจนเลยนะฮะช่วยจนไหนข้าวอ่ะ
ชอบใจเลยแหละ
เห็นไหม
เนี่ยขนาดยังไม่เก็บนะฟากนะ เก็บเคยธรรมดาดกกับรุ่นซ่องมันจะดกเนี่ยรุ่นแรกดกเลยรุ่นซ่องอยากเก็บไว้ป่ะมันรู้ต้องให้นบมาช่วยเก็บเลย ต้องให้นบมาช่วยเก็บเลยทีเนี้ยแล้วเก็บไม่ไหวเลย
เออนี่เห็นไหม
คู่ทางหนาเริ่มเนี่ยมันดกขนาดนี้เนี่ยทำมาไม่เคยเจอเลยที่ทั่วเนี่ยดูนี่ทุกข้อเลยปากก็เยอะคู่ทางหนาเลยเนี่ย
เนี่ย
ทำมาไม่รู้กี่เที่ยวแล้วไม่เคยเจออย่างนี้
ดีสิเนี่ยดีดี ดีแล้วฝากยาวด้วยนะ
มากมายฟักก็สวยผิวก็สวย และยาวจังหาก
นี่ดูนี่ดูนี่ตอนลุก
ดูนี่เห็นไหมเนี่ยเพียบหมด
ตอนลุกตอนลุก
ทำมาไล่หน้าไล่ปีแล้วไม่เคยเจอทั่วอะไรมันอย่างนี้ ดกมากมายเยอะกระจับไม่ไหว
เพราะอะไรคะ
พอใช้ส้มแดงคู่นี้แหละ
อ่า
ใช้ดีมากเลยไม่ใครไม่เชื่อลองใช้ดูได้เลยเนี่ย ใช้มาไม่เคย ใช้อย่างอื่นไม่เคยเจอแบบนี้ ดูทีเนี้ย
ช่วยมากมาก
สวยมาแล้วดกเนี่ย เห็นปะล่ะเนี่ย ทำไม่เคยเจอแบบนี้บอกไว้เลย
ติดคูด้วย
ไม่เคยเจอคูทางนาน
ติดคูแล้วเนี่ย
เนี่ยมากมายมองไปเนี่ยมองไปให้ในตาลายเลย เด็กแก่ๆนี่ไม่ต้องเดินมาหรอกนะ เป็นลม
เป็นลม เป็นลม
ตาลาย
เป็นลม